มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง โอ้ยหอยทากบ้านนี้ ช่างมีความมานะพยายามดูสิ หอยทากหรือเปล่าเนี่ยเออใช่อยู่ <laughs> ปีนป่าย ขึ้นต้นฝรั่งเนี่ยกว่าจะถึงปลายยอดเนี่ย ใช้เวลา กี่นาทีเนี่ย เอออ่ะเอาที่เธอสบายใจอ่ะแบ่งๆกันกินระวังตกนะจ๊ะ ตกแล้วเจ็บนะเตือนไว้ก่อน อ่าวันนี้ถึงคิวลูกนี้ เดี๋ยวจะสุกเกินกินซะก่อน นี่ ฝรั่งยากจนฝรั่งขี้นก อินทรีย์หลังบ้านของเรา อืมอันนี้ยังไม่น่วม จะเริ่มสุกแล้วจับดูก็จะมีความนิ่มๆนิดนึง เดี๋ยว หาผลไม้รากไม้กินในสวนไปก่อน <laughs> ประทังไปก่อนสักชั่วโมงนึง แปดโมงครึ่งละ ตื่นก่อนนอนทีหลังตามภาษาแม่บ้านนะตื่นมาก็ทำนั่นทำนี่ หาอาหารในพวกเจ้าแก๊งมีบุญโทนี่แล้วก็แมวสองตัวหน้าบ้าน แล้วก็ตามด้วยหมาจรขาประจำแก๊งนั้นวันนี้มาสี่ตัว รดน้ำต้นไม้ตัดแต่งต้นไม้นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวว่าจะกวาดใบไม้อีกนิดหน่อยค่อยขึ้นไปหาอะไรกินไม่รู้จะไหวหรือเปล่า อ่ะที่แน่ๆขอกินอาหารเสริมจากธรรมชาติ ฝรั่งขี้นกนี่ก่อนแล้วกัน อืม เขาก็ยังไม่แดงมากเนาะ แต่ว่าหวานหอมนะครับ นี่น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่เขาแบบพัฒนาขึ้นมาใหม่หรือเปล่า ปกติฝรั่งขี้นก บ้านๆพันธุ์พื้นเมืองมันจะลูกไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะแล้วก็ไส้ในนี่ก็จะแดงกว่านี้ มีความแดงความรู้สึกว่าจะหวานจะฉ่ำกว่านี้นะ ไม่น่าละลูกใหญ่ลูกโตผิดปกติ อืมแล้วมันจะกลายพันธุ์แล้วเขาพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่ อืม ก็จะเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนะวิตามินซีก็บำรุงผิวพรรณนะ ป้องกัน เลือดออกตามไรฟงไรฟันแล้วก็ สีเขียวๆนี่ก็จะเป็นคลอโรฟิลล์ ช่วยเสริมภูมิต้านทาน อืมปรับร่างกายให้สมดุลมีไฟบงไฟเบอร์ช่วยดีท็อกซ์ขับของเสีย การขับถ่ายง่ายคล่อง อืม เดี๋ยววันนี้ถ้าไม่ลืม <laughs> จะมาตอนกิ่งนี้ไว้ กิ่งนี้อ่อนเกินไปนี่เป็นต้นใหม่นะคุณผู้ชมพยายามจะถอนไปขุดไปปลูก ก็มีความเสี่ยงนะเพราะเขา เหมือนรากมันจึงไม่ได้แยกจากต้นแม่นะ เหมือนรากแขนงไปถึงไหนแล้วก็จะแตกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาอีกเนี่ยก็ได้สองต้น ตอนเอานี้จะเซฟกว่าแล้วก็เราก็จะเหลือตอไว้ให้เขาแตกกิ่งออกมาได้อีก ปีนี้ก็จะไม่ซื้อเพิ่มละฝรั่งขี้นก ก็จะขยายพันธุ์เองนะพอมันรากจากเมล็ดแล้วก็ตอนเอา ซื้อมาก็ไม่ค่อยรอดนะ เหมือนเรา ยังไงไม่รู้ ถ้า เราขยายพันธุ์กับมือเนี่ยเราก็จะเห็นคุณค่าของเขาก็จะทนุถนอม อืม อ่ะ สวนหม่อนก็ค่อนข้างรก อันนี้คนงานหยุดนะ ก็ เดี๋ยวจะ ถอนหญ้าแล้วก็ตัดแต่ง ริใบ โน้มกิ่ง แล้วก็จะได้ลูกหม่อนออกมาทันทีนะคะภายใน ไม่ถึงเดือนนะหลังจากที่เราทำสาวให้เขาเนี่ย อืมเป็น ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่ค่อนข้างจะมีความมหัศจรรย์พันลึกนะแล้วก็ ทนร้อนทนแล้ง ปลูกได้ดีในภาคอีสาน บ้านเรา คุณประโยชน์นี่ก็ไม่แพ้สตรอเบอรี่นะคะ ปลูกง่ายกว่าแล้วก็ ราคาก็ถูกกว่าก็อร่อยด้วยนะ อืมส่วนหน้าบ้านนี่ก็ตัดแต่งไปก็เริ่มแตกใบแตกแตกใบปุ๊บลูกก็จะออกมาพร้อมนะลูกก็คือดอกเขานั่นแหละจริงๆเขาไม่มีดอกนะมันก็จะเป็นลูก พอแก่มันก็จะเป็นลูกหม่อนให้เราได้รับประทาน ก็ต้องจ้าง คนสวนมาช่วยทำทำคนเดียวก็ไม่ไหว เดี๋ยวจะสิ้นลมในหน้าที่อันนี้ พุทรามะกะทันน้อยคุณผู้ชมเนี่ยอร่อยนะเนี่ย มีความเปรี้ยวฝาดนิดๆเป็นพุทราน้อยที่แบบเราหาเก็บกินสมัยเราเป็นเด็กนักเรียนประถมตามข้างทางอะนะนะเนี่ยนะ นี่ เม็ดเขาก็แตกออกมาโอ้ยมาปลูกไว้ก็ลืมแล้วนี่เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยมาใส่ ไอ้มะขามเทศ นี่ เม็ดปลิวมาเขาก็เกิดเองเฉยเลย พยายามจะกระเทาะเม็ดออกมาเพาะมันก็ยากอยู่นะแต่ว่ามันจะเสียหายเวลากระเทาะนี่เปลือกเขาแข็งมากนะเปลือกหุ้มเม็ดนะ นี่เดี๋ยวจะมา ตัดแต่งไม่ให้เขาสูงเกินไปยิ่งตัดไปแล้วรอบนึง แล้วก็กิ่งกระโดงก็สูงขึ้นมาอีกแล้วก็รอบพรวนดิน
รอบ
เอาปุ๋ยหมักมาฝังไว้รอบๆโคนแล้วก็ เอาน้ำ จากบ่อหอยนะมาใส่ ก็จะเป็นปุ๋ยออร์แกนิกชั้นดี ให้กับพืชพันธุ์ต้นไม้ โอเคค่ะ ขอขึ้นบ้านละ เดี๋ยว จะสายเกินไป จะทำอะไร นิดๆหน่อยๆก็รีบไปหาอะไรกิน จะพยายามกินมื้อเช้าไม่สายเกินไปนะ ไม่เกินเก้าโมงเก้าโมงครึ่งถ้าเป็นไปได้ <laughs> เดี๋ยวระบบร่างกายจะรวน มื้อเช้านี่สำคัญที่สุดนะคะ ใครที่กินสายหรือว่าไม่กินมื้อเช้าแล้วอดไปกินมื้อ ใกล้เที่ยงๆอ่ะ มีข้อมูลว่าจะอายุสั้นนะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นโรคเบาหวานนะ น้ำตาลจะสวิง
ตานี้
ต้องกินให้ตรงเวลา กินยาตามแพทย์สั่งเนาะ <laughs> โอเค วันนี้วันอะไร วันศุกร์ ขอให้วันที่ดีกันทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ตัวเล็ก